เดี๋ยว เดี๋ยวมีน้ำเสริมอะไรก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ จะได้ ถวายทีเดียวนะครับ คุณพี่ท่านไหนที่จะเข้ามานั่งฟังพระข้างในขออนุญาต เรียนเชิญได้เลยนะครับเดี๋ยวจะได้ ครับน่าจะได้เวลา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ปริตวานะเมตังสเมตาภทันตา อวิจิตตจิตาปริต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตังสรณัง กัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังส